สวัสดีค่ะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับ อี พี ที่สี่ ของสร้อยคอสองสลึงที่เข้ามาใหม่รอบนี้นะคะ ความยาวก็จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้วค่ะ ก็จะค่อนข้างสั้นนิดนึง แล้วก็ลายที่สั้นๆก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าจะเป็นลายของคุณผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะ ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับสองสลึง อี พี สุดท้ายก็จะเน้นเป็นแบบสั้นๆนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเน้นความยาวที่สั้นอยู่ที่ สิบหก นะคะ สิบห้า ก็มีบ้างประปรายค่ะ จนกระทั่งถึง สิบเจ็ด นะคะสำหรับลายแรกค่ะเป็นลายไดอาน่า
ค่ะ ความยาวขนาดนี้ก็สำหรับผู้หญิงตัวเล็กนิดนึงนะคะ จะเป็นสาวๆเนาะ คุณผู้ชายอาจจะใส่ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะค่อนข้างสั้น อย่างคุณผู้หญิงตัวเล็กๆใส่เนี่ยจะจะกำลังดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็รุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าได้ติดตามชมเมื่อสอง อี พี ที่สองเนี่ยจะมีลายคล้ายๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะเป็นลายไดอาน่าแบบเงาเงา
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นไดอาน่าล้วนไม่ตัดลายนะคะ
อ่า ใช
ถ้าถ้าเป็นไซส์ยาวนะคะ
่ ค่ะ คุณอู๋ แล้วต่อจากตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเป็นงานที่เป็นแบบว่าอิตาลีสองกษัตริย์ให้ได้ชมกันแบบเยอะหน่อย
ค่ะ
เกือบเกือบสิบลายเลยคุณอู๋
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกงานอิตาลีอ่ะ ถ้าเกิดน้ำหนักสองสลึงอะค่ะ ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้ คือ สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วนะคะ
ใช่ค่ะ ลายนี้นะคะจะเรียกว่าลายหยาดมูล
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือจะเป็นลายที่เป็นทรงเม็ดลูกลักบี้นะคะสลับด้วยเม็ดประคำกลมๆเกลี้ยงๆนะคะสีทองล้วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ
ค่ะ นี่เส้นถัดมานะคะ อันนี้จะเรียกว่ายินตันนะคะ ลายยินตันเส้นนี้ค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเม็ดกลมๆเหมือนเม็ดประคำเลย แล้วก็มีตัดลายเป็นริ้วๆที่ตัว
ใช่
ลูกประคำนะคะ
ใช่ ลูกบอลริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมาก แล้วก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่งานแนวแนวนี้นะคะ ปัจจุบันทำด้วยทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อไม่ใช่งานแบบอิตาลี สิบแปด กะรัตอะไรพวกนี้นะคะ เป็นเก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาขายก็ขายได้ตามราคารับซื้อทองรูปพรรณณวันนั้นๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า มาดูอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นลายซึ่งใกล้เคียงกันมากนะคะ
ค่ะ
ลายนี้ก็คือจะเป็นเม็ดประคำที่ตัดริ้วตัดเงานะคะ สองเม็ดคู่กันค่ะคุณอู
ค่ะ เป็นลายประคำคู่นะคะ
ค่ะ ยินตันคู่
อ่า ค่ะ แล้วก็เป็น เอ่อ สีทองทั้งเส้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ยังอยู่ในโทนที่เป็นสีทองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีลายที่เป็นแบบสองสองกษัตริย์ให้ได้ชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ลายแนวแนวนี้เนี่ยจากที่เราได้แบบสัมผัสลูกค้านะ ที่แบบชอบซื้อลายประมาณนี้ก็จะเป็นแบบ สาวๆวัยรุ่นสาวออฟฟิศนะคะจะสามารถใส่งานแนวแนวนี้ได้เยอะแล้วก็มีความชื่นชอบอยู่ในหมู่สาวๆออฟฟิศนะคะแล้วก็น้องๆวัยรุ่น
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ แต่ว่าคนมีอายุก็มาซื้อก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เฉพาะวัยรุ่นนะคะเพราะว่าเป็นลายที่ใส่แล้วจะอาจจะรู้สึกว่าปลอดภัยหน่อยนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะส่วนลายนี้นะคะความยาวในเซตของเซตนี้ค่ะจะอยู่ที่สิบเจ็ดค่ะคุณอุ
ค่ะ ค่ะสิบเจ็ด นิ้ว
อ่า
ค่ะ
ท่านั้นเนี่ยแบบว่าพออยู่ที่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้พี่คุณผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะใส่ไม่ค่อยได้
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ก็อาจจะต้องดูหนึ่งบาทขึ้นไป
นะ
ก็ถ้าลายแนวแนวเนี้ยก็ยังมีแบบยี่สิบ ยี่สิบต้นๆอยู่นะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นลายยินตันที่เมื่อกี้เป็นสีทองล้วนนะคะอันนี้จะเป็นสีทองคำขาว
ยินตัน ใช่ อ่านะคะก็คือมีทั้งสีทองแล้วก็มีสีทั้งสองกษัตริย์ด้วยนะคะจะมีความที่เป็นเหลือบๆทองทองด้วยนะคุณอูไม่ใช่สีแบบขาวล้วน
เนี่ยค่ะ ค่ะ เขาเขาทำตรงข้อต่อเป็นสีทองใช่ไหมแล้วก็ตรงลูกอะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ๆใช่ ใช่ก็คือจะมีความเหลือบๆแบบดูเป็นทองดูเป็นทองคำขาวเวลาสวมใส่แล้วเนี่ย
อืม ใช่ใช่จะไม่ จะไม่แบบว่าสีขาวไปเลยทั้งเส้นนะคะ
ไม่อันตรายด้วยนะอันเนี้ยคุณอูชอบใช่ไหม
อืม ใช่ตันอยู่ด้วยค่ะ
แสดงว่าคุณอูยังวัยรุ่นนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่านะ
อ่า
สวยแล้วก็ตันมากนะคะเอาไปใส่กับพวกจี้พระงานเพชรติดเพชรติดพลอย
ใช่ค่ะจี้พระแบบล้อมพลอยล้อมเพชรอย่างนั้นนะคะเข้ามากเลยนะคะแบบยิ่งเอามาใส่ด้วยกันแล้วยิ่งทำให้ดูเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่างานพวกนี้มันจะใส่แล้วจะดูหรูหรานะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นเอ่อก้านไม้ขีดขั้นด้วยเม็ดยินตันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยก็คือแบบว่าจะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะเส้นสั้นนะคะหรือที่คุณอู้เรียกอะค่ะว่าเป็นไม้ขีด
เป็นงานสองกษัตริย์ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะแบบเอ่อไม่ไม่ตัดเงาเลยแต่ว่าด้วยความที่ความความที่เรียบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็มีด้านด้านเอ่อหน้าเนี่ยทั้งหมดหกหน้า
ค่ะ
นะคะต่อหนึ่ง หนึ่งขีด
อืม
อ่าจะทำให้เล่นไฟค่อนข้างมากค่ะ
อืมค่ะเขาทำเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมไม่ได้แบบว่าเป็นแท่ง
ค่ะ
smooth ไปเลยเนาะ
ใช่
ค่ะอันนี้อีกลายหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะดูดูไปคล้ายๆไส้กรอกอีสานเหมือนกันเนาะ <laughs> เหมือนไหม
เสียของหมดไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอาดูดิเหมือนจะว่าเหมือนเม็ดข้าวก็ไม่เหมือนนะอ่ะ
ใช่อันนี้จะมีความแบบว่าป่องๆตรงกลางนะคะเม็ดก็จะยาวๆเรียวๆนิดนึง
เนาะ อืม
แต่ว่าจะมีความ
จะไม่เหมือนรักบี้อ่ะ
อ่า มีความคิ้วต์นิดนึงน่ารักน่ารักนิดนึง
อืม อืม ลายไส้กรอก
นะคะ อ่า
<laughs> ค่ะนี่สวยงามเป็นงานสองกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
อ่าแต่อันนี้มันจะไม่มีเม็ดขั้นเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืมไม่มีเม็ดขั้นก็จะค่อนข้างเรียบนิดนึงนะคะ
ค่ะ ความยาวของเส้นนี้ก็ยังอยู่ในโทน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ค่ะ
อืม
นะคะ เส้นนี้จะไม่มีสั้นมากเพราะว่าด้วยตัวลวดลายค่ะ
ค่ะ
เป็นลายทรงกระบอกที่ยาวๆนะคะ
ทรงยาวก็เลยจะทำได้ยาวหน่อยใช่ไหม
ใช่ ไว้ไว้เส้นนี้
ค่ะ ค่ะเส้นนี้จะเป็นคล้ายๆเม็ดโอ่งนะคะขั้นด้วยเม็ดยินตันแล้วก็เขาจะไม่ขั้นเม็ดสลับเม็ดเหมือนลายอื่นนะคะอันนี้เขาจะขั้นแบบว่าสี่เม็ดสลับทีนึงนะคะนี่สี่เม็ดสลับด้วยโอ่งอีกหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้แบบว่ารอบนี้ก็คือแบบว่ามีการแบบ อ่า ดึงให้ดูทั้งเส้นนิดนึงด้วย เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าเนี่ยทำไมดูคลิปแล้วมันดูใหญ่จัง
เอ้ยดูลูกค้าหน่อย
นะคะ แต่ว่า อ่า รอบนี้ก็เลย <laughs> ทำออกไปซูมไกลออกไปนิดนึง
ค่ะ
จะได้เห็นว่าอย่างสองสลึงเนี่ย ไม่ได้ซูมแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ใช่เพราะว่าบางคนดูในในคลิปเนี่ยบอกว่าชิ้นใหญ่มากแล้วพอมาถึงหน้าร้านบอกว่าทำไมมันเล็กจังอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ แล้วก็บางคนนี่แบบดูด้วยจอแบบร้อยนิ้วอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ดูด้วยจอห้าสิบนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าที่เราซูมให้ดูเนี่ยเราอยากให้เห็นรายละเอียดชัดๆอะเนาะว่าแบบว่าทุกซอกมุมเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็เลยจะดูชิ้นใหญ่นิดนึงนะแต่ของจริงเราไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่
ใช่ค่ะ ของจริงไม่ใหญ่
สองสลึงค่อนข้างเล็กอยู่นะคะยิ่งถ้าเป็นลายตันเนาะ
ลายนี้ ลายนี้คุณอูเรียกว่าลายอะไรคะ
ค่ะลายจันกระพริบค่ะหรือว่าลายเมษา
ใช่ค่ะ
หรือบางคนก็เรียกว่าลายสายรุ้งนะคะ
อ่า
อันนี้คือจะจะมีหลายชื่อนิดนึงนะคะ
ค่ะ ต่อมาเลยค่ะคุณอู
เจ้าประจำค่ะ
ลาย
อันนี้มีตั้งแต่ไซส์ยาวมาเลยนะคะ
อ่า ไซส์สั้นก็มี
ลาย อืม ลายโซ่กล่อง
ค่ะ
ค่ะ block chain นั่นเอง เพราะว่าลักษณะจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ เหมือนกล่องต่อๆกันนะคะ ลายนี้ตัน
ใช่
ตันนะคะ ค่อนข้างทน
ตันเวอร์ค่ะอ่าเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วอันอันนี้จะเป็นงานเหลือบเนาะ ดูดูเหมือนงานเหลือบ
เหลือบค่ะ เหลือบทองคำขาว
ใช่ค่ะ แล้ว
นะคะ
แล้วอันนี้เขาจะมีทำเป็นทองล้วนด้วยนะลายเนี้ย มีทั้งงานเหลือบแล้วก็งานทองล้วนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบเป็นสีทองล้วนก็สามารถเลือกเป็นสีทองล้วนได้
ค่ะ
ส่วนถ้าใครชอบที่แบบว่าดูทันสมัยขึ้นหน่อย หรือว่าดูสวมใส่ไม่อันตรายก็แนะนำเหลือบสีนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ ถัดมาเลยค่ะคุณอู
อันนี้จะเป็นงานประดับเพชรสังเคราะห์นะคะ ตรงเม็ดตุ้มตรงนี้จะซูมให้ดูชัดๆว่าเป็นเพชรเม็ดๆเลยนะคะ
อ่าซูม
ฝังอยู่
ค่ะ แล้วก็เป็นลักษณะการฝังแบบจิกไข่ปลาค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นหนามเตยขึ้นมานะคะสี่ด้านแล้วก็เอ่อเกาะตัวเพชรเอาไว้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงตัวเส้นจะเป็นสี่เสาตันนะคะ เส้นจะค่อนข้างเล็กนิดนึง ไม่ใหญ่มากนะคะ
ใช่ แล้วก็แข็งนะนิดนึง
อืมถักแน่น
เพราะว่า รุ่นนี้จะถักแน่น
ค่ะ ถ้าถักแน่นก็จะแข็งนิดนึง
ค่ะ ใช่ ใส่กับแบบว่าจี้พระจี้เพชรเหมือนเดิมไง
อืม แต่ ค่ะ ใส่ใส่ไปนิ่มเองนะคะ
ใช่
ที่เราบอกแข็งๆเนี่ยคือใส่แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละที่จะแข็งนะคะ พอเราใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะนิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีเสาแบบห่างนิดนึง
ใช่ อันนี้จะไม่แน่นเหมือนเส้นเมื่อกี้
นิ่มกว่า
ดังนั้นก็จะไม่แข็งนะคะ อันนี้
ค่ะความยาวเส้นนี้อยู่ สิบแปด
ค่ะ สิบแปดนิ้วนะคะแล้วก็ขั้นด้วยเม็ดตุ้มตัดลาย
สิบแปดนิ้ว
สี่เม็ดนะคะ
กำลังน่ารักนะคะ
ใช่แล้วก็หาพระใส่รับกับเม็ดตุ้มพอดีเลย กำลังสวย
คือถ้าตุ้ม ถ้าตุ้มใหญ่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
มีสักสองช่วงหรือหนึ่งช่วงเนี่ยกำลังสวยงาม
อืม ใช่ถ้าทั้งเส้นจะดูเยอะไป เพราะว่าเม็ดไม่เล็กนะ ตุ้มเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบเม็ดเล็กเล็กลงเห็นไหมคะคุณอุแล้วก็ในรอบรอบเส้นเนี่ยก็คือจะมีจุบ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 ลงไปอีกนิดนึง
ค่ะ เขาจะทำเม็ดเล็ก อืมเขาจะทำเม็ดเล็กเป็น เป็น ระยะระยะค่ะ อันนี้มีมีนาด้วยนะคะมีทั้งเม็ดตุ้มแล้วก็มีนาด้วย
ค่ะ ลายนี้น่ารัก
ค่ะ ลายนี้ก็เป็นสี่เสาตันถักถักแบบห่างๆนะคะ อันนี้จะไม่แน่นมากนะคะ ดังนั้นเส้นนี้ก็ค่อนข้างนิ่มค่ะ
เส้นนี้ก็จะมีขนาดความยาวคือ สิบเจ็ด แล้วก็ข้ามไป ยี่สิบ เลย
อืม มียาวเลยด้วยนะคะมียาวเลยด้วยนะคะ
มียาวด้วยค่ะมียาวด้วย แต่ว่าตัวยาวเนี่ยจะไม่มีตุ้มตุ้มตุ้มด้านบนนะ
อ๋อจะจะมีแต่ว่าตุ้มใหญ่ใช่ไหมจะไม่มีตุ้มเล็ก
ค่ะ มาถึงตัวนี้เลยค่ะ
เลขแปด
อ่า โซ่แปดนะคะ
ค่ะ ค่ะ โซ่เลขแปดนะคะ
เส้นนี้ความยาว สิบแปด นิ้วค่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะ นี่ อันนี้ลายก็ดูแปลกตาดีไม่ค่อยเห็นเนาะ
จริงๆเป็นลายโบราณลายหนึ่งค่ะ
เออเออดูดูแบบว่าดูวินเทจอะ
ใช่ ดูวินเทจ
เนาะ
แล้วก็
อืม
นานๆนำกลับมาทำใหม่ทีนึงนะคะ
อืม
ดังนั้นที่แบบว่าใครชอบสะสมลวดลายที่แบบโบราณนิดนึงนะคะ
คลาสสิกคลาสสิกอืม
ก็แนะนำลายนี้ค่ะ
ค่ะ
ความโปร่งของลายนี้ก็คืออยู่ในระดับกลางๆค่ะคุณอู
กลางๆไม่โป่งไม่ตันนะคะอ่า
ค่ะ ถัดมา
ลายตันสี่เสาตันค่ะ
อ่ะ ลายตัน
อันนี้จะมีขั้นด้วยปล้องนะคะ แต่ปล้องเป็นปล้องแบบตันนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่โปร่งนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดกลมๆเงาๆติดอยู่ตรงหัวกับท้ายปล้องด้วยนะคะอืม
ค่ะเนี่ยค่ะ กางให้ดูตลอดทั้งเส้นเลยว่าของจริงเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเส้นเล็กๆ ตันๆ ทนๆ แบบนี้
ใช่แล้วเส้นนี้ก็ถักแน่นด้วยนะ
ใช่เพราะว่าหลายๆคลิปอะคุณอู เราทำคลิปกันไปเนี่ย
ค่ะ
เมื่อสาม
ค่ะ
อี พี ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ลายโป่งเยอะมาก
อ่า อ่าใช่
นะคะ แล้วก็มีคนถามหาให้อยากให้เรารีวิวลายตันๆนะคะ
อืม
คลิปเนี้ยลายตันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย สองสลึงลายโป่งเราค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่ ส่วนแต่ว่าลายโป่งอะก็คือจะมักจะยาวแล้วก็เป็น
อืม ขายดีด้วยแหละขายดีด้วย
เป็น เป็นลายสำหรับคุณผู้ชาย
อืมแบบโปร่ง
นะคะอย่างถ้าให้คุณผู้ชายมาใส่เส้นเล็กๆแบบเนี้ย ก็คงไม่ชอบ
อืมไม่น่าจะชอบ ใช่เพราะว่าคุณผู้ชายก็มีรูปร่างที่ใหญ่กว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่แล้วจะให้มาใส่แบบเล็กๆตันๆก็ไม่ไม่
ใช่ใช่
ไม่เข้าค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก็จะแนะนำไปดู อี พี ที่หนึ่ง หรือว่าดู อี พี ที่
ใช่อี พีที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะมีลายคุณผู้ชายค่อนข้างเยอะ
สอง
แล้วก็ขนาดความยาวน่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงทำการ์ดไว้ให้นะคะ
ค่ะ
อ่า ถัดมาค่ะ ก็เป็นลายคุณผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
ใช่สี่เสาตันถักแบบว่าไม่แน่น อันนี้อันนี้ถักแบบห่างๆนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้นด้วยปล้องสั้นๆ แล้วก็ตรงตัวปล้องเนี่ยจะเดินเป็นคล้ายๆด้ายทองเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ดูแบบไทยๆหน่อย
ดูแบบไทยหน่อยค่ะ
เนาะ ตะขงตะขอก็ดูดีนะ อ่า เนี่ยค่ะ ลากให้ดู ถ้าอยู่บนผิวคอเนี่ย โอ้โห เนียนๆเลยนะคะ คุณอุ
ใช่ค่ะ
ลายนี้ใส่กับพระก็ได้ กับเพชรก็สวยนะคะ
ใช่ ค่ะ โอ้คลิปนี้ลายผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนาะ
ลายผู้หญิงค่ะ
ล้วนๆเลย อ่ะ อันเนี้ยผู้ชาย ลายผู้ชายหน่อยแต่ความยาวไม่ได้อีกใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
บิดตาม้านะคะ
บิดตาม้า
บิดตาม้าเงา อันนี้จะเป็นลายตันอีกลายหนึ่งนะคะ ที่แบบทนน่ะ ใส่แล้วแบบทนใส่ติดคอได้ตลอดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่แข็งด้วยนะคะลายนี้
ใช่ค่ะสำหรับเส้นนี้นะคะพี่โอมี
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆลายนี้เป็นลายที่สวยนะถ้าเกิดใครอยากได้แบบสวยๆทนๆก็ลายนี้แหละเนาะ
แต่แต่แต่
ไม่เรียบมาก แล้วก็ทนด้วย
แต่โดยรวมก็คือผู้หญิงก็ใส่ลายนี้เยอะคุณอุ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
นะคะ เพื่อนพี่โอก็ใส่ลายนี้
อืมนี่อันนี้ลายโปร่งบ้าง
อ่าถัดมา
ลายเกลียวโปร่ง
โอ้โหได้พูดลายคำว่าโปร่งแล้ว
ใช่ มา มาตันทั้ง ทั้งคลิปเลยอันนี้นะคะ
ตันทั้งคลิปเลยนะคะ ซูมให้ดูแต่ว่าก็เป็นลายโปร่งที่ไม่โปร่งสุดๆนะ
ใช่ ค่ะ
มันจะมีเกลียวที่โปร่งกว่านี้อีกนะคะ
อืม
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกลียวทอเครื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเงาเงาแล้วก็ความละเอียดดูสิคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ว่าถักทอได้ละเอียดมากเกลียวนะคะ ระยะของเกลียวเนี่ยเท่าเท่ากันทุกชั้นเลย
ใช่ค่ะนี่
อย่างแบบถ้าเป็นใครเคยได้ใส่ดิสโก้นะคะ
อืม
บางทีเกลียวเกลียวเขาจะแบบ
จะหลวมบ้างแน่นบ้างเป็นช่วงๆ ถ้าดิส่โก้อ่ะจะไม่เสมอกันเหมือนลายนี้ค่ะ
ใช ใช่นะคะ ถ้าชอบเกลียวแบบแน่นๆ แล้วก็มีจังหวะแบบที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เส้นมะคู่ดีกว่า
ค่ะ แล้วก็เส้นใหญ่ด้วย
อ่าถัด
ใหญ่กว่าดิส่โก้นะคะ
ใช ตันกันอีกแล้วอ่ะ
อืม
นะคะ ก็จะเป็นสี่เสานะคะจริงๆลายสี่เสาอะคุณอุสามารถนำลายนู้นลายนี้มาตกแต่ง
คันมารุม ค่ะ อืมอืมมามิก อืม ใช่ค่ะ เป็นอีกลายหนึ่งที่แบบว่าอย่างคอมีจี้อย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใช้ลายนี้กันเยอะนะ ตรงตัวเส้นนะคะ
ค่ะ
อืม เอามาตกแต่งได้หลายแบบเนาะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นตุ้มกลม
อืม ลายป้อง
อ่าแล้วก็มาลุม
มารุม มีนาใช่ไหม
หัวใจ
อ่า
นะคะ
อย่างอันนี้ก็ยังสี่เสาอยู่เลยนะคะ
ใช
ขั้นล่งยานะคะ
คือจริงๆลายนี้แบบเรียกว่าใส่ง่ายดีกว่า
<coughs>
แล้วก็ไม่อันตรายแหละ
ใช่ทนทนด้วยแหละ ทนระดับหนึ่งด้วยแหละเนาะ เพราะว่าเป็นลายตันนะคะ
ใช่ แต่ทนยังไงก็ต้องระวังนะคะ สองสลึง
ใช่ เพราะว่าสลึงสองสลึงก็ใส่ต้องระมัดระวังอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่คือจะบอกว่าเออทนทนทนอย่างเดียวก็แบบว่าไม่ได้อย่างเงี้ยก็ก็จะต้องมีคำแนะนำในการสวมใส่ของแต่ละลวดลายด้วย
อืมอืม ค่ะ ใช่
อ่านะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น
งานลงยา
สองตุ้ม
อ่า ขั้นสองตุ้ม เห็นไหม ตรงตัวเส้นก็ยังคงเป็นสี่เสาเหมือนเดิมนะคะ
ใช่นี่ก็คงจบด้วยลายสี่เสาละค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็เป็นลายที่แบบยังไงก็คนชินตา
ใช่ใช่ เป็นลายที่ค่อนข้างเบสิกด้วยแหละ อันเนี้ยนะคะ
ใช่มาทีไรก็แบบสี่เสามีไหม ทุกคนรู้จักและสี่เสาพอได้ดูคลิปของร้านเรา
อืม ใช่ สี่เสาตัน และสี่เสาส่วนใหญ่จะเป็นต้องเป็นสี่เสาตันด้วยนะ ไม่ค่อยเห็นสี่เสาโป่งๆมา
คือสี่เสาพอเป็นโปร่งนิดนึงก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งไปเลยเป็นชื่อเบนซ์
อืมอืม อ่า ชื่อสีตอง
ชื่อซีตรองอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะคือแยกชื่อไปเลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลวดลายต่างๆมาเพียบนะคะ ยังไง
ค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบก็แคปภาพไว้ได้นะคะ สวยๆทุกลายเลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใช่ไหม
ใช่เลย
ที่ขาดไม่ได้นะคะอ่า
นะคะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าลายเยอะมากค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวยังไง พบกันต่อ
ใช่ พบกันต่อค่ะ ยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวเรามี
ใช่เรามีขนาดอื่นๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เลยค่ะ
ค่ะ อ้าวจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี สี่ ของสร้อยคอสองสลึงซีซั่นนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามเนาะว่าในคลิปหน้าจะมีอะไรสวยๆมาให้ชมกันอีกนะคะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามด้วยเนาะ